ศึกเดือดศึกเดือดพี่น้องศึกเดือดอีหลีมรดกเลิงนกทานะ <laughs> พี่น้องมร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 ดกตกทอดนะคะ ขายแล้วบอกว่าคนคนซื้อบ่มีสิทธิ์พี่น้อง เออเว้าได้จั่งใดว่าบ่มีสิทธิ์เออ งึดหลายนะพี่น้อง เอ้ยผัวหมอลำผัวหมอลำเบอร์หนึ่งพี่น้องออกตัวแรงมากย้านบ่ได้สมบัติเมีย พี่น้องผัวหมอลำเบอร์หนึ่ง ออกตัวแรงแรงนะเออ อัน นักร้องชาวเกาะคนหนึ่งนะทุกคนเนาะอืมออกตัวแรงนะอ่าเมื่อวานโพสต์อ่าว่าตอนเช้าน่ะหนาวแฮงยโสหนาวแฮงนะเออ โพสต์ยโสหนาวแฮงตอนมื้อแลงโพสต์ไฟไหม้ไฟไหม้ข้างบ้านช่วยด้วยพะนะเออช่วยด้วยพะนะเออ สิวางเพลิงบ่พี่น้องสิวางเพลิงบ่อืม ออกตัวแรงนะคนเนี้ยอยากได้ของเขาหลายทั้งทั้งที่สมบัติทุกอย่างน่ะตัวเองไม่มีสิทธิ์เลยเข้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะบ่ได้มีสิทธิ์อีหยังน่ะเออบ่ได้มีส่วนร่วมส่วนสร้างนะตั้งแต่เข้ามาน่ะวงก็ไม่มีงานแทบจะไม่มีงานมีก็มีน้อยส่วนมากงานที่มีก็มางานกลุ่มปิดของตัวเองเออ สร้างงานกลุ่มปิดของตัวเองนะเออ เรื่องราวเรื่องอัน มรดกนี่เรื่องราวมรดกขายแล้วแต่แต่ไม่มีสิทธิ์ได้นี่ คงจะดังมากล่ะพี่น้องถ้าเกิดว่าไอ้หมอลำเบอร์หนึ่งนะชนะนี่คนทั้งทั้งประเทศสาปแช่งนะทุกวันนี้เขาก็สาปแช่งนะพี่น้องจนบ่มีงานนะอืม จนบ่มีงานนะอืม ออกตัวแรงนะออกตัวแรงโพสต์อัน ฟ้ามีตาสวรรค์เห็นนะ <laughs> เทวดาเห็นนะเอิ้นหาแต่แม่นะเออโพสต์แต่รูปรักรัก โพสต์โพสต์แต่รูปลูกรักลูกมากแต่เวลาที่จะอยู่กับลูกก็ไม่ค่อยมีนะเออไม่ค่อยมีมีเวลาก็จะเอาผัวมาป้วนเปี้ยนอยู่ทำคอนเทนต์คู่กับลูกทำเป็นว่าผัวใหม่รักลูกมากจริงๆไม่ใช่เวลาไม่ทำคอนเทนต์ มึงอั่นเฮ็ดดีกับเขาบ่ล่ะเออ ผู้ใหญ่บ้านช่วงนี้เพิ่นอั่นบ่อันอันนี้นำลูกเพิ่นท่าลูกใหญ่ลูกจะเข้าใจเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในโซเชียลแล้วเออชาวโลก ทุกคอมเมนต์ทุกการกระทำ ของแม่น่ะ <coughs> มันอยู่ในโซเชียลหมดแล้วพี่น้องอืมต่อ ต่อให้คุณจะ ฟ้องเป่าหูลูกยังไงมันก็มีหลักฐานอยู่ในโซเชียลหมดแล้วว่าแม่ ที่เป็นอย่างนี้ย้อนว่าแม่อยากมีพลังบวก ย้อนว่าอยากมีพลังบวกจนได้เกิดเรื่องแบบซี้ผัวบ่ทันปะอยากมีพลังบวก เออ พี่น้องกว่าเรื่องราวนี่จะจบนะ บ่แม่นสิเปลี่ยนได้ผัวใหม่สามสี่คนบ่ติจั่งเรื่องนี้สิจบนี่เออเพราะว่า อ่าหมอลำนี่หมอลำนี่ อ่าช่ำชองในเรื่องการหาผัวใหม่นะคะหาผัวใหม่นะคันซั้นบ่ได้ไปอั่นรีแพดอกพี่น้องเออมักมากมักได้ โลภอยากได้ของคนอื่นเขาอยากได้ของคนอื่นเขาอืม โพสต์บ้านเรานะเออบ้านเจ้าแหละแต่กี้บ้านเจ้านะตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะฮะเจ้าขายแล้วก็เป็นของคนอื่น พี่น้องเออถ้าเบิ่งเด้อเลิงนกทาจะลุกเป็นไฟ เออหมอลำเฒ่าฟังแต่ผัวเด็กน้อยเป่าหูซุมื้อซุเว็นนะรอดูอะไรจะเกิดขึ้น